โควิดเป็นเหตุสังเกตได้ วันนี้ วันนี้ นี่เหลือแค่นี้ครับชีวิตผมไข่ เอาไปล้างครับ ล้างกดหุงอย่างนี้ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งกับหนุ่มน้อยอร่อยจินตนา ทางช่อง Greenbuddy Channel เอาละครับช่วงนี้ไม่ต้องทำมาหาแดกอะไรไม่ต้องไปไหน ออกจากบ้านไม่ได้วันก่อนของในตู้เย็นเพียบส้มตำถาดด้วยมาม่าต้านโควิด work from home ของผม อย่างนี้อร่อยที่สุดและมาถึงวันนี้ครับไม่ได้ไปไหนครับโควิดเป็นเหตุสังเกตได้ นี่ครับเหลือแค่นี้ เหลือแค่นี้ครับชีวิตผมไข่เหลือแต่ไข่ต้มไปไหนไม่ได้ในภาวะโควิดแบบนี้ทำอะไรไม่เป็นครับง่ายที่สุดวันนี้เมนูจากไข่ง่ายสุดก็คือไข่ต้มแต่จะทำไข่ต้มยังไงให้อร่อยผมดูบางร้านก็เป็นไข่ต้มแบบยางมะตูมยางมะตอยเฮ้ยยางมะตูมอย่างเดียวเป็นแบบไข่ต้มแบบไข่ลวกก็มีจะต้มยังไงให้ได้อย่างเขาวะเนี่ยวันนี้วันนี้นี่ผมจะพาทุกคนมาลองทำกันดูว่ามันต้องต้มกี่นาทีมันถึงจะได้แบบที่เราไปซื้อกินกันช่วงนี้ครับหาอะไรแดกได้ก็แดกไปก่อนมีแค่นี้ก็กินแค่นี้ครับง่ายที่สุดตังก็ไม่มีแล้วครับไม่ได้ไปไหนต้นมงต้นไม้ไม่ได้ไปดูไปแล้วอยู่กับบ้านทำกับข้าวเดียวช่วงนี้ครับหนุ่มน้อยอร่อยจินตนาจะขอเป็นผู้ช่วยคุณในเรื่องการทำอาหารเองครับผม มีไข่สิบฟองเราจะต้มมันทุกฟองดูว่านาทีเท่าไหร่แล้วคุณชอบไข่แบบไหนในนาทีเท่าไหร่นาทีที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปจนถึงนาทีที่สิบไข่ต้มนานแค่ไหนแล้วคุณถึงจะพอใจในแบบของคุณเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยครับอันดับแรกเอาไปล้างครับเพื่ออนามัยของทุกคนและความปลอดภัยไม่ว่ามันจะบรรจุมาหีบห่อไหนเราก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนโดยการ ล้างขั้นตอนที่ยากที่สุดของกระบวนการนี้ก็คือเอาหม้อหุงข้าวใส่เข้าไปในเครื่องหม้อหุงข้าว ยากจริงปิดฝาเสียบปลั๊กเสียบเสียบปลั๊กสิเสียบปลั๊กปั๊บกด หุงน้ำเดือดนะครับเราจะเริ่มจับเวลากันที่น้ำเดือดและใส่เข้าไปสิบฟองพร้อมกันแล้วก็หยิบออกทีละใบในช่วงเวลาแต่ละนาทีให้ครบสิบนาทีสิบฟองนะครับมาเลยครับน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราหยิบลงไปแล้วกดจับเวลานะครับเอาละครับสิบฟองพร้อมกันเลยนะครับไปแล้วครับหนึ่ง สอง สาม สี่ไปแล้วครับ
ไปแล้ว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 โอ้โหสองสามสี่ห้าไปแล้วครับต้วงต้วงต้วงเอาละครับสามสองหนึ่ง
จับเวลาเอาละครับตอนนี้เรารอแล้วครับ
ไปที่หนึ่งตามไปไปสองตามไปสามช่วงนี้ช่วงนี้เทพนาวาเทพนาวามาเป็นเทพอาทิตย์ช่วงนี้ไปช่วงนี้ไป
บ้าบอครับไม่ใช่แข่งเรือนะครับ เจ็ดเอาแล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้วใบแรกใบแรกหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีแรกมายังไปใบแรกผู้โชคดีมาแล้วหนึ่งใบอันนี้แหละมายังรันต่อยังรันต่อนะครับใบที่สองตามมาใบที่สองตามมาใบที่สองตามมา
สี่ต่อไปสามสี่ไปแล้วสี่ แล้วใกล้ใกล้ตวงตวง
ไม่ใช่แข่งเรือ
พี่หนุ่มออกเอ็กซ์ไซส์ฮะกันโควิด
เอ็กซ์ไซส์กันโควิดเหรอเต้นไงวะ เนี่ยเหรอ บิ๊กซีไงเต้นบิ๊กซีเหรอ
หรือว่าเต้นแบบเม็กซิกัน
เฮ้ยสองนาทีไปแล้วสองทีไปแล้วสองทีไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วโอ้โห
ไอ้สองแยกสองแยกสองแยก อ่าไปสอง
เผลอไม่ได้เผลอไม่ได้สามสองหนึ่งไปไปที่สามที่สามแตกแล้วเอาเว้ยเอาเว้ยมีความเปลี่ยนแปลงใบนี้แตกเว้ยใบนี้แตกเว้ย
ไป
หนึ่งไปเบอร์ที่สี่มาอีกแล้ว
ไป
ไปแล้วไปสี่มาแล้วนำนำเข้าไปเข้าเส้นชัยไปแล้ว
จะได้กินไหมครับไข่โควิด
เมื่อกี้แอบไปหุงข้าวมาระหว่างต้มไข่ก็เลยแอบไปหุงข้าว เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เฮ้ยห้านาทีห้านาทีไปแล้วไอ้ชิบหายโอ้ยอย่าชวนคุยดิครับโอ้โหคุณพี่ไปแล้วครับห้านาทีไปแล้ว
เลยนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยหน่อยหยวนหยวนคนไทยแม่ ห้าสี่สามสองหนึ่งมาแล้วไปที่หกมาอีกแล้วมามาแล้วเข้าเส้นชัยไปแล้วครับโอ้โหโอ้ใบนี้สุดยอดแหมเสียดายไม่มีศูนย์สามเจ็ดช่วงนี้ไส้แตกต้องมาแดกไข่นี่ไง
พี่หนุ่มกินไข่กาอะไรครับ
กินกับข้าว
อย่างเดียวเหรอครับ
ถ้าเมียอยู่ก็กินกับเมียครับ เออเมียคงไม่กินกับผมหรอกเมียกินของแพงแล้วเจ็ดแล้วโอ้ยเจ็ดทีแล้วไปอีกแล้วครับไปอยู่ไหนรอเจ็ดนาทีไปเจ็ดนาที
เจ็ดนาทีแล้วครับ
โอ้โห ไม่ต้องไปทดลองเองผมทดลองให้เลยสิบฟองเนี่ยคุณรู้เลยว่าคุณจะต้มกี่นาทีแล้วคุณชอบไข่ต้มแบบไหน
แปดแล้วครับ
ไปแล้วไปแล้วไปไปเข้าเส้นชัยไปแล้ว อ้าว ยอดเป็นไง ไอ้แปดนาทีเก้ายัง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 โอ้โหจะพูดหน่อยก็ไม่ได้เอาเก้าแล้วเก้าไปแล้วนางกระชอกไปแล้วครับเบอร์เก้า
เก้าแล้ว เก้าแล้วครับ
มาแล้วเบอร์เก้ามาแล้วไม่ต้องซื้อทำกันเองทำไปเลยแดกได้แดกไม่ได้เรื่องของคุณ
ห้า
คุณทำกันให้เต็มที่
สี่สาม สองหนึ่ง
ไม่ต้องสนใจ
ตักครับ
ตัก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 ไปแล้วครับไปแล้วโอ้โห โอเค เรียบร้อย สิบนาทีเสร็จแล้วโอ้โห สุดยอดจริงๆโอ้สุดยอดจริงๆครับร้อนโอ้โหสุดยอดจริงๆเอาละครับเดี๋ยวไปชิมกันไปดูกันว่าสิบใบในช่วงเวลาหนึ่งถึงสิบนาทีใบไหนจะเป็นใบที่ถูกใจคุณและเป็นไข่ในดวงใจของคุณครับ เอาละครับผมได้มาแล้วครับได้มาแล้วสิบใบในช่วงสิบนาทีหนึ่งถึงสิบช่วงเวลาไหนจะเป็นไข่ที่อยู่ในดวงใจของท่านและผมมีข้าวสวยที่หุงด้วย หนึ่งข้อมือและแน่นอนขาดไม่ได้ต้องกินกับของที่อยู่ในครัวของเรา หาอะไรได้ก็เอามากินกับไข่ต้มในช่วงโควิดแบบนี้อย่ารอช้าครับไปกันเลยอันนี้นาทีที่หนึ่งหลายคนคิดว่ามันสุกหรือเปล่าผมมีทริคในการที่จะรู้ว่าไข่ไหนเป็นไข่ต้มไข่ไหนเป็นไข่ดิบก็คือเอามาหมุนถ้าอันนี้อันนี้ไข่ดิบนะอันนี้ไข่ต้มถ้าไข่ดิบมันจะหมุนไม่ได้ดู หมุนไม่ได้นะคุณจะหมุนยังไงก็หมุนไม่ได้เนี่ยตั้งเงี้ยหมุนไม่ได้ใบเนี้ยหนึ่งนาทีสุกไหมเทสถ้ามันสุกมันจะหมุนได้ อย่างนี้เป็นไงเป็นไง มันหมุนได้มันหมุนได้ไอเนี้ยไข่ดิบ หมุนไม่ได้โอเคแสดงว่ามันสุกเรากินได้หนึ่งนาทีสามารถนำมากินได้อ่ะลองดูมันจะเป็นไข่ยางมะตูมหรือเปล่าลองดูก่อนนะ อ่าดู หนึ่งนาทีของไข่ต้ม ไอ้จาดโอ้โห น้ำเดือดแล้วใส่ไข่ลงไป โอ้ยดูครับดูดูดู ไข่ลวกเลยนี่หนึ่งนาทีนะหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีแบบนี้เลยนะน้ำเดือดแล้วใส่ไข่ลงไปทิ้งไว้หนึ่งนาทีคุณจะได้ไข่แบบนี้ โอ้ยโคตรดีอ่ะแน่นอนนี่ไม่ต้องกินกับข้าวก็ได้ ซอสใส่เข้าไปเอานะจะชิมมานะ อืม มันโคตรดีอ่ะ หนึ่งนาที ตามนี้นะต่อไปสองนาที สองนาทีนะจะข้นขึ้นมาหน่อยหรือเปล่าลองดู จำมาด้วยล่ะผมไม่ได้ใส่ถ้วยให้ดู โอ้ สองนาทีเป็นแบบนี้สองนาทีก็จะแข็งขึ้นมาหน่อยนึงโอ้โหกำลังดีเลยว่ะยางมะตูมไหมเขาเรียกยางมะตูมไหมอย่างเงี้ยหรือว่ายางมะตอย หนึ่งนาทีกับสองนาทีนี่น่าจะถูกใจสายโดบนะดีเลยอ่ะโอ้โหสองนาทีที่ดีมากเลยอ่ะเนี่ยดีมากเลย นะดูนะ ปั๊บโอ้โห เป็นไงเป็นไงครับโอ้โห กับข้าวไป อืม ยอดปะ ต่อมา สามนาทีเป็นไงหนึ่งกับสองนี่น่าจะดีมากเลยนะต้องน้ำเดือดแล้วทิ้งลงเลยนะหนึ่งนาทีกับสองนาทีดีมากสามนาที อ่ะ โอ้ยแม่ง โอ้โห โอ้ยสามนาทีดีสุดปะวะสำหรับผมนะผมคิดว่าผมชอบสามนาทีนี่แหละแม่งเจ๋งสุดเลยอะ ถ้ามีบ้านใครนะมีมีต้นหอมก็ซอยต้นหอมใส่บนข้าวนะดูครับผมสามนาที อืม อืม โคตรดีอะสามนาที ดีมาก ต่อไป สี่นาทีเริ่มจะแข็งขึ้นมาหน่อยนึงนะเทส อ่าเป็นไง นี่ เฮ้ยยังยังได้อยู่ว่ะสี่นาทียังได้อยู่ว่ะ ไม่ได้แกะเปรียบเทียบให้ดูนะทุกคนจะต้องจำเอาเองว่านาทีที่เท่าไหร่แล้วคุณชอบนะเดี๋ยวผมแกะช้าๆให้ดูโหสี่นาทีนี่สุกแล้วว่ะอันนี้แหละมันจะเหมือนกับที่เราไปเจอที่ร้านข้าวอ่ะแกงใต้แกงเต้ยหรือว่าอยู่ในยำยำไข่ต้มนะนะครับ นี่นี่คือสี่นาทีสี่นาทีของคุณจะได้แบบที่มันน่าจะกำลังดีที่สุดแล้วนะเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินได้คนที่ไม่กินดิบกินสุกกินได้สี่นาที ไปแล้วนะ อืมเด็ดอืม ต่อไปห้านาที อันนี้คือห้านาทีฟ้าบ ก็จะสุกขึ้นมาหน่อยนึงเดี๋ยวเก็บเอาไว้เทียบให้ดูปั๊บ อืม อร่อยอร่อยมากมันพอดีอ่ะแต่ถ้าใครอยากกินที่มันหนึบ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 หน่อยอ่ะเบอร์สี่แต่ถ้าใครอยากกินที่มันเป็นเหมือนแบบไข่ลวกเลยสามลงไปต้มแค่หนึ่งนาทีจะได้ความเป็นแบบไข่ลวกเลยอ่ะแล้วต้มสองนาทีก็ข้นขึ้นมาหน่อยแต่ถ้าสามนี่คือน่าจะดีสุดของภาวะไข่ลวกละใบที่หกหกนาทีดูครับพี่น้องโอ๊ยย่อปึ๊บปั๊บ อ่าอันนี้เริ่มแข็งขึ้นมาหน่อยนึงนะจิ้ม ดียังดีเหมือนเดิมนะหนึ่งถึงหกไข่ยังดีมากเลยอืมต่อไปนาทีที่เจ็ดปึ๊บอันนี้คือสุกแบบให้เด็กกินเลยนะเด็กน่าจะโอเคมากสำหรับนาทีที่เจ็ด อืม อร่อยดีอ่ะไข่ต้มใช่ว่าไม่อร่อยอร่อยดีนะ ใบที่แปดไป นาทีที่แปดจะเริ่มแข็งแล้วนะครับ confirm เลยว่านาทีที่แปดเป็นต้นไปนี่ไข่ต้มแก้บนนะขอบอกเลยว่าไข่ต้มแก้บนโอ้โหนี่ดู นี่คือสุกแล้วนะสุกแล้วนะนาทีที่แปดนี่คือสุกแล้วสุกแบบ หนึบอ่ะหนึบและแข็งเริ่มแข็งแล้วเนี่ยไข่ขาวก็แข็งละ อืม อืมจะแข็งขึ้นมาแล้วก็จะไม่ไม่หอมเท่าว่ะไอ้พวกนี้เจ็ดลงไปเนี่ยหอมนะหอมรู้สึกหอมเนี่ยในปากก็เป็นไข่อะแต่อันเนี้ยแข็งต่อไป เก้านาทีไข่ต้มเป็นไงอันนี้ใบที่เก้านาทีที่เก้านะครับมันจะมีความแข็งไปแล้วแล้วก็ไข่แดงเนี่ยจะซุยไปเลยมันจะไม่มีความเยิ้มอะไรเลยคิดว่าไม่ต่างกับนาทีที่แปดเนื้อของไข่ไข่ไข่แดงเนี่ยมันจะเป็นทรายๆมากขึ้น วางคู่เลยไม่กินแล้วอิ่มงั้นกูชิมแค่นี้ก็แล้วกัน แต่มันแน่นเนาะ มันแน่นขึ้นอ่ะนาทีที่สิบถ้าคุณต้มไข่ในน้ำเดือดสิบนาทีไข่จะเป็นยังไง โอเค อ่าไม่ต่างนะคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าความความสุกของไข่แดงนี่จะมีสีเข้มขึ้นอันนี้ก็คงไม่ชิมหรอกก็คงเหมือนกันแหละ เอาละครับไข่ไก่ทั้งสิบฟองในช่วงนาทีที่หนึ่งถึงนาทีที่สิบซึ่งผมก็ชิมมาหมดเลยหนึ่งถึงเก้า สิบเนี่ยน่าจะเหมือนกันรสชาติงั้นเรามาสรุปกันที่ว่าถ้าอยากกินไข่ลวกหนึ่งถึงสามครับต้มอย่าเกินสามนาทีคุณจะได้ไข่ลวกถ้าคุณอยากกินไข่ยางมะตูมต้มสี่นาทีและไม่เกินหกนาทีคุณจะได้ไข่ยางมะตูมและถ้าท่านไปบนไว้ขอสาวขอให้ปลอดภัยจากโควิดในช่วงนี้เจ็ดนาทีเป็นต้นไปจนกาลอวสานท่านจะได้ ไข่แก้บนครับผม ผมได้ชิมแล้ว อร่อยทุกช่วงเวลา ขอให้กินกับคนที่ท่านรัก ยังไงก็อร่อยครับผมสำหรับวันนี้หนุ่มน้อยอร่อยจินตนา ขอลาไปพร้อมกับไข่ต้มในรูปแบบต่างๆ ที่คุณประทับใจ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า ปลอดภัยจากโควิดนะครับ